สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวในวงการ MotoGP กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คือเรื่องพัฒนาการของมาโคเบเซคีกับทีม Aprilia ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยแหละครับ คือฟอร์มตอนนี้เนี่ยเอ่อต้องบอกว่าแข็งแกร่งน่าจับตามองจริง
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะว่าสถานการณ์ปีนี้ของเบเซคีเนี่ย มันค่อนข้างพิเศษนะคะ คือเพื่อนร่วมทีมฮอกเก้มาตินแชมป์โลกคนปัจจุบันเนี่ย พักยาวไปเลย
ๆ ครับ พักรักษาตัวนานเลยทำให้เบเซคีเหมือนต้องเอ่อก้าวขึ้นมารับบทบาทสำคัญไปโดยปริยาย ต้องนำการพัฒนาเจ้า อาร์ เอส จี พี ให้กับ Aprilia เองเลย
อืม ซึ่งจริง ๆ มันท้าทายมากนะคะสำหรับนักบิดที่เพิ่งย้ายทีมปีแรก แล้วต้องมาเป็นคนนำการพัฒนาแบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่น่าทึ่งคือผลงานในสนามกลับสวนทางกับความกดดันเลยค่ะ คือดีขึ้นเร็วมาก
ใช่เลยครับ หลังจากช่วงต้นฤดูกาลที่ดูเหมือนยังปรับตัวอยู่ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ความเร็วมาเลย คว้าชัยชนะแรกกับ Aprilia ได้ที่ British Grand Prix ปลายเดือนพฤษภาคม
ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังขึ้นโพเดียมต่ออีก สอง ครั้งติด ๆ กันเลยที่ Dutch Grand Prix ด้วย
โอ้โห ต่อเนื่องจริง ๆ แล้วสนามล่าสุดที่เจอมันกรังปรีนี่ก็น่าเสียดายมาก
ใช่ค่ะ น่าเสียดายจริง ๆ เกือบจะได้โพเดียมอีกแล้ว คือตอนแรกอยู่อันดับ สาม พอดิชจานันโตนิโอล้มไปก็ขึ้นมาที่ สอง แล้วนะ
ครับ
แต่สุดท้ายก็พลาดล้มไปเองช่วงท้ายๆ เสียดายแทนเลย
มันก็แสดงให้เห็นแหละครับว่า ความเร็วศักยภาพเนี่ยมีเต็มเปี่ยม แต่เรื่องการยืนระยะหรือรับความกดดันช่วงท้าย อาจจะยังต้องเอ่อขัดเกลาอีกนิดหน่อย
แต่ถึงจะพลาดไปเนี่ย ฟอร์มในสนามก็ยังถือว่าน่าประทับใจมาก ๆ อยู่ดีนะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เราที่คิดแบบนั้นด้วยนะ มีเรื่องน่าสนใจหลังจบเรสที่เยอรมนี คือมันมีคลิปเสียงที่บันทึกไว้ได้ เป็นมาร์คมาเกส คุยกับเปโกบันยาย่าสองคนนี้เขาคุยกันถึงเบเซคิ
โอ้ที่เขาชมกันเหรอคะ
ใช่ครับ บันยาย่าถึงกับบอกว่ามาโก้เป็นนักแข่งคนเดียวที่ไม่ใช่ดูคาตี้ที่แข็งแกร่ง คือชมกันตรงๆเลย แล้วมาเกสก็เสริมทันทีเลยนะว่า เขาแกร่งทุกสนามเลย
สุดยอดค่ะ ได้รับคำชมจากคู่แข่งระดับท็อปขนาดนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ แล้วเขาวิเคราะห์กันต่อด้วยไหมคะว่าทำไมถึงเร็วขึ้นขนาดนี้
มีครับ มีคุยกันต่อ พวกเขาก็พยายามหาสาเหตุกัน มีพูดถึงการทดสอบที่เคเรส แต่ดูเหมือนจะให้น้ำหนักกับการทดสอบส่วนตัวที่อารากอนมากกว่า
อ๋อ ที่ไป test private กัน
ใช่ครับ เหมือนว่าการทดสอบที่อารากอนนี่แหละ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เป็นกุญแจที่ปลดล็อกอะไรบางอย่าง
ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการทำความเร็วต่อรอบหรือ qualifying pace ด้วยยางซอฟต์เส้นใหม่ใช่ไหมคะ เหมือนช่วงแรกๆ เขาจะมีปัญหากับตรงนี้อยู่ กดเวลาไม่ค่อยลงเท่าไหร่
ใช่เลยครับ ประเด็นนั้นเลย การทำเวลาเร็วๆ ในรอบเดียวเนี่ยสำคัญมาก ส่งผลกับตำแหน่งสตาร์ทโดยตรง พอปลดล็อกตรงนี้ได้ ผลงานก็เห็นชัดเลย
จริงค่ะ ถ้าดูจาก grid start นี่ชัดเจนมาก
ครับ ก่อน test ที่อารากอน ตำแหน่งดีสุดคืออันดับ เจ็ด ที่อังกฤษ สนามที่ชนะนั่นแหละ
อืม
แต่พอหลังจากนั้น qualify ดีขึ้นเยอะเลย ได้ที่ ห้า ที่เนเธอร์แลนด์
ค่ะ แล้วก็ล่าสุดที่เยอรมนี ถึงสนามจะเปียกๆ ก็ยังได้ออกสตาร์ทแถวหน้าอันดับ สาม เลย
ใช่ครับ แสดงว่าการปรับปรุงเรื่อง qualifying pace นี่มันได้ผลจริง
แล้วถ้าดูในตารางคะแนนรวมตอนนี้ล่ะคะ ก่อนจะไปแข่งที่เช็กกรังปรีสุดสัปดาห์นี้
ๆ ตอนนี้เบเซคีอยู่อันดับ หก ครับ มี หนึ่งร้อยสามสิบ คะแนน
โห อันดับ หก เลยถือว่าดีมาก
ครับ และที่สำคัญคือเป็นนักแข่งที่ไม่ใช่รถดูคาตี้ที่อันดับสูงสุดในตอนนี้ด้วย
อือหือ สุดยอด
แล้วก็แน่นอนว่าเป็นนักบิดอพริเลียที่ผลงานดีที่สุด ทิ้งห่างไอโอกุระนักบิดอพริเลียอีกคนจากทีม Trackhouse ไปพอสมควรเลย
โอกุระอยู่อันดับ สิบสี่ มี สี่สิบเก้า คะแนนเองใช่ไหมคะ ห่างกันเยอะเลย
ครับ ห่างกันเยอะทีเดียว สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย ก็ชี้ให้เห็นชัดเลยว่ามาโคเบเซคีเขาปรับตัวกับอพริเลียได้เร็วมากจริง ๆ ไม่ใช่แค่ปรับตัว แต่ยังแบกรับภาระการพัฒนา แล้วก็ทำผลงานในสนามได้โดดเด่นมากๆด้วย
ตัวเบเซคีเองระยะสู้กับกลุ่มหน้าต่อไปได้ยาวๆไหม แล้วจะพาอพริเลียไปถึงขั้นท้าชิงแชมป์โลกได้หรือเปล่า
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าติดตามมาก ๆ เลยสำหรับฤดูกาลนี้
ค่ะ ต้องรอดูกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ
เอาละครับสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวมาโคเบเซคีในวันนี้ก็คงครบถ้วนประมาณนี้ครับ แล้วกลับมาพบกับการวิเคราะห์ประเด็นน่าสนใจอื่น ๆ กันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ